เป็นระยะเวลามากกว่า สิบ ปี ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ตระหนักถึงความรับผิดชอบในการมีส่วนร่วมพัฒนาเมืองให้น่าอยู่ โดยการปรับปรุงภูมิทัศน์ของเมืองและเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานระบบไฟฟ้า ในโครงการนำสายไฟฟ้าลงดินในพื้นที่เมืองใหญ่และพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว ซึ่งแบ่งการดำเนินงานออกเป็นสองประเภท คือ ส่วนที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อปรับปรุงทัศนียภาพ โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลงทุนด้านงานไฟฟ้า และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ลงทุนด้านงานโยธา และประเภทที่สอง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นผู้ลงทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อความมั่นคงของระบบไฟฟ้า โดยได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปัจจุบันแล้วเสร็จไปกว่า ยี่สิบแปด แห่งตามพื้นที่เป้าหมายศูนย์กลางเมืองใหญ่และธุรกิจขนาดใหญ่ เขตอุตสาหกรรมทางด้านเทคโนโลยีระดับสูง ศูนย์กลางธุรกิจการท่องเที่ยว พื้นที่ที่มีความสวยงามและความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตลอดจนพื้นที่พัฒนาเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย แม้ในระหว่างดำเนินการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน มีความจำเป็นต้องขุดเปิดผิวจราจรเพื่อนำสายไฟฟ้าลงสู่ดิน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ยังคงให้ความใส่ใจผู้ที่ต้องสัญจร โดยเลือกเวลาปฏิบัติงานเป็นช่วงเวลากลางคืนเป็นหลัก ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่และผลการประชาพิจารณ์ และคืนพื้นผิวจราจรให้สามารถใช้งานได้ปกติในเวลากลางวัน เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดกับประชาชนผู้ใช้ท้องถนนให้น้อยที่สุด และด้วยความร่วมมือระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ทำให้การดำเนินงานในครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ แต่ก็ยังมีข้อคำถามที่หลายคนสงสัย ว่าถ้าสายไฟฟ้าเหล่านี้ไปอยู่ใต้ดินแล้วจะปลอดภัยจริงไหม ฝนตก น้ำท่วม จะส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตพวกเขาบ้างหรือเปล่า คำตอบคือ สายไฟและอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งระบบไฟฟ้าแรงสูงและแรงต่ำที่นำลงใต้ดินนั้น เป็นสายไฟฟ้าสำหรับใช้ในระบบใต้ดิน และเป็นสายชนิดพิเศษที่ออกแบบมาให้สามารถอยู่ใต้ดินได้ โดยไม่เกิดอันตราย เรียกว่าเป็นมิตรต่อทั้งคนและสิ่งแวดล้อม ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่ติดตั้งก็มีการห่อหุ้มสามารถสัมผัสได้อย่างปลอดภัย รวมถึงระบบจำหน่ายของระบบไฟฟ้าใต้ดิน ยังคงมีความมั่นคงปลอดภัย และมีประสิทธิภาพมากกว่าระบบสายไฟฟ้าอากาศ จึงสามารถรองรับปริมาณการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น ตามการเติบโตของเมือง ช่วยลดปัญหาไฟฟ้าตก หรือไฟฟ้าดับจากภัยธรรมชาติ และอุบัติภัย รวมถึงอุบัติเหตุจากปัจจัยภายนอก เช่น รถยนต์ชนเสาไฟฟ้า อีกทั้งยังเป็นการเสริมทัศนียภาพให้สวยงาม บ้านเมืองสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นภาพลักษณ์ที่ดีสู่สายตานักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติ ที่เมืองสำคัญทั่วโลกได้ใช้ระบบไฟฟ้าแบบเคเบิลใต้ดิน นอกเหนือจากการมุ่งมั่นให้บริการพลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพเชื่อถือได้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสังคมอย่างยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการคืนความสว่างไสวด้วยทัศนียภาพที่สวยงาม ให้คนไทยได้ภาคภูมิใจในวิถีชีวิต เอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย